สมองทำงานตลอดเวลา ไม่ว่าจะช่วงหลับหรือช่วงตื่นก็ตามดังนั้น อย่าละเลยการดูแลสมองของเรานะครับ อย่างน้อยสุดคุณกินอาหารทุกวันอยู่แล้ว คุณเลือกอาหารที่กินแล้วมันได้เรื่องได้ประโยชน์กับสมองนะดังนั้นเนี่ยนี่เราจะโฟกัสกันเรื่องสุขภาพ เน้นให้คุณสุขภาพดีก่อนจะป่วยเรื่องสมอง อาหารแบบแรกที่คุณควรจะกินเกี่ยวกับสำหรับคนที่รักสมองนะ เรียกว่าสารอาหารที่ชื่อว่าโคลิน ความสำคัญของโคลินคือว่าเป็นชื่อสารอาหารชื่อหนึ่งที่มีส่วนสำคัญของผนังเซลล์ แล้วก็ระบบประสาททุกๆที่ที่เป็นเซลล์ร่างกายมนุษย์ครับล้วนแล้วแต่มีเซลล์มีผนังเซลล์มีตัวเซลล์อยู่ และที่สำคัญครับโคลินนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสารสื่อประสาท และเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้คนเราจดจำสิ่งต่างๆได้ดี โคลินมีในไหนบ้างนะครับ มีอยู่ในปลา ไข่แดง บรอกโคลีแล้วก็ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยมีหลายชนิดมาก แต่ถั่วเปลือกแข็งที่มีโคลินปริมาณสูงนะครับ อันแรกเมล็ดทานตะวัน อันต่อมาแอลมอนด์เนาะมันก็ช่วยเสริมทำให้สมองคุณเนี่ยมีสารตั้งต้นของโคลินสูงขึ้น ส่งผลทำให้คุณความจำดีขึ้น ต่อไปนะครับข้อสองคือสารอาหารที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุชื่อแมกนีเซียม แมกนีเซียมนะครับเป็นส่วนประกอบของระบบประสาทกระดูกและกล้ามเนื้อ ในกล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อครับล้วนแล้วแต่มีแมกนีเซียมอยู่ และแมกนีเซียมครับยังเป็นสารอาหารนะครับที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการของเอนไซม์ทั่วร่างกายกว่า สามร้อย ชนิดครับ ถ้าแร่ธาตุแมกนีเซียมของคนเราเนี่ยสูงระดับหนึ่งในร่างกาย มันจะช่วยทำให้คนที่แบบว่าชอบมึนหัวปวดหัวบ่อยๆอ่ะคุณมีโอกาสที่จะความถี่การเป็นน้อยลงได้ จากการทานอาหารที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียมปริมาณสูง อาหารที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียมปริมาณสูงได้แก่ผักใบเขียวเข้ม อันดับแรกเลยตำลึง ผักจิงจูฉ่าย หรือคะน้า แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงเนาะบรอกโคลีก็เป็นผักใบเขียวเข้มด้วยเช่นเดียวกัน สารอาหารตัวที่สามได้แก่โคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยนะครับมันเป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ อยู่ในอวัยวะของเซลล์ อันหนึ่งที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย ในไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นแหล่งที่ผลิตพลังงาน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณโคเอนไซม์ คิว เท็น น้อยๆ คุณจะรู้สึกแบบเพลียๆง่าย อ่อนเพลีย มึนงง ไม่อยากทำอะไร เฮ้ยแล้วอาหารอะไรบ้างมีโคเอนไซม์ คิว เท็น สูง คุณต้องกินเครื่องใน กินเส้งจีนนั่นแหละ มีในอย่างอื่นอีกเช่น ผักโขม ถั่วเหลือง ถั่วพิสตาชิโอ ปลา ต้องเป็นปลาบางชนิดได้แก่ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล พวกนี้มีโคเอนไซม์ คิว เท็น ปริมาณสูง ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ ได้แก่วิตามิน B รวมและโฟลิก เพราะ B รวมและโฟลิกนะครับ ช่วยในการทำงานระดับเซลล์เท่านั้นเลย ซึ่งในวิตามิน B แต่ละ B เนี่ยนะครับ มันก็จะมีหน้าที่แตกต่างกัน วิตามิน B รวมเหล่านั้นกับโฟลิกเนี่ยมีอยู่ในผักหลากสี คือในผักแต่ละสีเนี่ยจะมีวิตามิน B ในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่นวันนี้กินผักสีเหลือง เช่นฟักทอง สีส้ม เช่นแครอท สีม่วงมะเขือม่วง ก็กินสลับไปสลับมา ให้กินผักหลากสีเนี่ยเจ็ดเสิร์ฟต่อวัน เสิร์ฟหนึ่งเท่ากับหนึ่งแก้วมันจะทำให้ปริมาณวิตามิน B รวมและโฟลิกเนี่ยปริมาณได้พอเพียงต่อวันและช่วยเป็นต้นทุนให้คุณนะครับสุขภาพดี